โอเคครับผมพบกับผมอีกแล้วครับผมกับรายการ Top Barber Season สอง นะครับผมและตอนนี้เราอยู่กันที่ W Market นะครับผมสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมซึ่งร้านเนี่ยจะตั้งอยู่ทางด้านหลังของพระพิฆเนศนะครับ นี่เลยครับผม My Style Barber นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปทำความรู้จักกับพี่ๆช่างด้านในกันดีกว่า ตามผมมาเลย
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย ไบมี่ Dorco L Angel
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของช่างโชว์กันแล้วนะครับผมและช่างที่อยู่ตรงข้างผมนะครับผมก็คือช่างชนะนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับผมผมเป็นช่างชนะนะครับผมจาก
โอเค ครับผม
My Style Barber ครับนะครับผม
อ่าช่างชนะครับ วันนี้มีทรงอะไรมานำเสนอครับผม
วันนี้จะเป็น mullet comma นะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ตัดนะครับผมจะให้เป็นน้องช่างคิมเป็นช่างในร้านเป็นคนตัดนะครับผม
อ่า โอเคครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูกันได้เลยนะครับผม
ใช่
โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับช่างคิมแล้วนะครับผม ช่างคิมครับวันนี้มาตัดทรงอะไรครับ
อ่าจะเรียกว่าเป็นคอมมาก็ได้ครับหรือว่าจะเป็น curtain mullet ก็ได้
อ่าเป็น curtain mullet โอ้ยนี่ครั้งแรกที่ผมได้ยินเลยเนี่ย
คือเคอ curtain มันจะเอาจริงๆมันคือลักษณะเดียวกับคอมมาแต่ว่า อาจจะการเรียกมันแค่ต่างกันเฉยๆ
อืม
จะเป็นฝั่งของทางตะวันตกจะเรียกว่า curtain
อ่า
curtain ก็คือแบบเป็นผ้าม่านอย่างเงี้ยครับมันจะ feel แบบคล้ายๆคอมมามีแสกมีอะไรเงี้ย
อ่าตอนนี้แบ่งได้ทั้งหมดกี่ section ครับผม
ตอนนี้เราจะแบ่งเป็นสอง section ก็คือโซน ด้านบนนะครับแบ่งเป็น crown area
อ่า
ตรงนี้ ปุ๊บแล้วก็จะแบ่งตรง ทุยเก็บไว้นิดนึง ก็คืออยากอยากได้เนื้อผมตรงนี้ไว้
ก็จะคือ ครับผม
นะครับเพื่อแบบ
ก็คือเป็นให้ชัดๆเลยก็คือสอง section บนล่าง
ใช่ครับเราหาจุดแบ่งข้างๆด้วยกัน เอาหวีทาบครับปุ๊บ ตรงนี้จะเป็น apex ก็คือจุดสูงสุด ปุ๊บมาตรงนี้ หวีลง เราจะได้จุดตรงนี้ซึ่งจะเรียกว่าเป็นจุด corner ครับ หวีมา
อ่า อันนี้ก็คือ basic เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ส่วนแรกก็ เริ่มจากฐานล่างหรือว่า graduation ก่อนนะครับ
อ่าเริ่มจากฐานล่างก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะ ตัดด้วยงานกรรไกร
อ๋อก็คือเก็บตัวที่มันยื่นยื่นออกมาเนี่ยให้หมดเลย
อ่าเราจะตัดงานกรรไกร มาถึงนี่เลยส่วน area ตรงนี้มันสั้นผมกะว่าจะแค่ fade นิดหน่อยไล่นวลนิดหน่อยเป็น taper นิดเดียว
อ๋อ ครับผม
feel แบบเหมือนแค่เก็บทรงแต่ว่าเราไล่ layer ให้มันเชื่อมให้มันง่ายต่อ
อืม
ต่อการเซตทรงของเขาหรือว่าชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับผมช่างคิมครับตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
โอเค ตอนนี้ด้านล่าง อ่า ฐานล่างเสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคครับผมตอนนี้ก็ช่างคิมนะครับกำลังทำกำลังตัดผมด้านบนนะ
อันนี้เริ่มจากข้างหลัง ข้างหลังเราเชื่อมขอบทรงเลยครับ เพื่อให้มัน slope ลง จะเห็นเส้นผมที่มันเกยออกมา อันนี้คือ ส่วนของด้านล่างที่เราตัดที่มันเป็น guideline อันนี้ข้างบน เราก็ตัดเชื่อมไปเลย ดึงช่อไม่ต้องตึงมาก
ช่างคิมด้านบนเนี่ยเรียบเสร็จเรียบร้อยหรือยังครับ
ตอนนี้โครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าจะเห็นว่ามันจะยังมีความหนาความหนักอยู่ อันนี้เรา เป่าแห้งให้เป็นทรงก่อน แล้วเราก็ค่อยพอยเอาความหนาออกนิดหน่อย
อ๋อโอเคครับผมหลังจากเป่าแห้งไปแล้วเนี่ยช่างคิมก็จะลดเนื้อผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ลดเนื้อผมแล้วก็พอยเชื่อมด้วยความที่เราใช้การตัดตรงในการสร้างโครงสร้าง การตัดตรงมันก็จะมีบางทีมันจะมีขั้นมีอะไรเงี้ยครับ เรา ยกหวี ปุ๊บ แล้วก็แทงกรรไกรเข้าไป
อ่า
นิดหน่อยครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการความที่พลิ้วไหวมาก เพราะว่าเรา เราเอามาอย่างเงี้ยครับ เราเห็นว่าจุดไหนหนาจุดไหนบางเงี้ยฮะ จุดไหน บางแล้วเราก็ไม่ต้องไปตัดจุดไหนที่มันหนาเราก็แบบ บีบพอยเข้าไป มันจะเหมือนแบบนิ้วมือเราเงี้ยครับ เวลาเราตัดตรงมันจะเป็นขั้นอย่างนี้เนาะ เราพอยเพื่อสร้างช่องว่างให้ผมมันเรียงเข้าหา
อ๋อ
มันจะ slope หน่อย นี่เราหาตัว skin line ก่อนนะครับ line fade ก่อน
นะครับตอนนี้ก็จะเริ่ม fade แล้วนะครับผมตัวนี้นะครับผม fade ด้วย ปัตเตอร์เลียนสเตล่านะครับผมอ่าเป็นตัวใหม่ของทาง BarberBrain นะครับ
คมมากเลยครับ อันนี้พอเราได้ลายของ R ตัวเบอร์ศูนย์แล้วเรา ปรับฟันเปิดหมดเลย สร้าง guideline ของ ศูนย์จุดห้า ครับ สวมเป็นเบอร์หนึ่งครับ แล้วก็เปิดฟันเหมือนเดิม
อันนี้ทำเพื่ออะไรครับ
สร้าง guideline ของ ชั้นที่สองครับ เราจะเห็นตรงขอบตรงนี้ครับ เราใช้เบอร์หนึ่งเชื่อม
เป็นการลงแบบเขาเรียกว่ามุมปัตเตเลียน
ใช่ครับ ใช้เป็นตัวมุมแบตเตอเลียนเพื่อ save ด้วย ถ้าเราใช้เต็มหน้าบางทีไอ้ตรงเนี้ย เราสะบัดไปเนี่ย เพราะเราจะ control แค่แบบ ตรง fade นะฮะ เราจะใช้แขนในการ control เวลาสะบัดแบตเตอรี่นะครับ จะไม่ข้อมือ เพราะว่า มันไม่มั่นคง อันนี้เราจะใช้แขน เพราะแขนมันจะมั่นคงกว่า อันนี้จะเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า เปิดฟันเพื่อเชื่อมกับขอบข้างบน เพื่อเบนข้างบนให้มันเงา เหมือนเดิมครับใช้มุม corner เข้าไป เห็นไอ้ตัวตรงขอบเนี่ยฮะ เราเปิดหมดแล้วก็ปรับระดับ half ก็คือเปิดแค่ครึ่งหนึ่ง เป็นเบอร์หนึ่งนะฮะ เพื่อเบนในตรงขอบ
หลังจากที่ช่างคิมตัดเสร็จไปแล้วนะครับผม ต่อไปจะเป็นคิวของพี่ชนะนะครับผมพี่ชนะมาทำอะไรครับ
ครับ วันนี้ที่ร้านก็จะมีตัดผมเป็นสอง step เนาะจะเป็นตัดธรรมดากับตัด full service เพราะฉะนั้นแล้ว full service ทางร้านเราจะมีโกนหนวดแบบเป็นคลาสสิกด้วยนะครับผมจะเป็นพาร้อนพาเย็นแล้วก็มี pre-shave after shave ให้ลูกค้าด้วยนะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับผม เพราะหลังจากที่เราปรับเบาะแล้วการที่ทำแบบนี้ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็เสื้อผ้าลูกค้าไม่เลอะด้วยนะครับผม เราจะเตรียมก่อนเลยอันดับแรกเราต้องใช้ตัว นี่นะครับผม pre-shave เป็นของนี่เลย โอเคปริมาณที่ใช้ก็ตามความเหมาะสมนะครับผม เราควักมาวางบนมือก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าเห็นว่าเราไม่ได้ใช้ตัวเดียวกันแตะอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะสม ใช่ ป้ายไปเลยนะครับผม ปริมาณก็ แล้วแต่เราชอบเลยว่าประมาณไหนถ้านวดเยอะเราก็ใช้เยอะหน่อย ตัวนี้นอกจากทำให้โกนง่ายแล้วทำให้นวดนุ่มแล้วเนี่ยเวลาลดการอักเสบของ ของการโกนด้วยนะครับผมลดการระคาย <coughs> ของผิวหนังด้วยนะครับพอแล้วเราก็เป็นผ้าร้อนนะครับผม ผ้าร้อนถ้ามันร้อนมากเกินไปแนะนำให้จับแล้วก็สะบัด เพราะเราเปิดผ้าร้อนปั๊บความร้อนมันจะโดนผิวหน้าลูกค้าโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
ทำไมถึงต้องใช้ผ้าร้อน
พอการที่เราประคบร้อนก่อนโกนเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องหนวดมันแข็งมากเกินไปเนี่ยมันจะช่วยลดความแข็งของหนวดได้ ค่อยๆวางนะครับผมบอกลูกค้าด้วยอ่ารอนิดนึงนะครับ เวลาเรามาปุ๊บเราก็จับชายผ้าขึ้นมา อันนี้เป็น step basic เลยนะครับผมก่อนที่เราจะโกนทุกครั้ง แล้วเราก็ไปตีโฟมกัน
ซึ่งฉะนั้นต้องตีนานเท่าไหร่แล้วครับถึงจะรู้สึกถึงจะสามารถใช้ได้
คือเราต้องดูโฟมนะครับผมให้โฟมมันขึ้นเป็นแบบตัวครีมเลย ถึงจะใช้งานได้แต่ถ้าสมมติว่าโฟมใหญ่แบบนี้เวลาเราทาไปมันจะไหลเห็นไหม
อ่า
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราตีเราก็ตีไปเลยตีจนมันรู้สึกแบบละเอียดไปเลยอะเนื้อมันละเอียดไปเลย พอตีไปสักพักไปเขาก็เริ่มจะนิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความฟูของเขาก็จะมากขึ้นเรื่อยๆด้วย ที่จริงควรใช้น้ำร้อนนะครับผมน้ำร้อนนิดนึง
น้ำร้อนคือดีใช่ไหม
จะดีมากเลยครับผม พอเราตีไปสักพักเนื้อเขาจะเป็นครีม อย่างเงี้ยฮะมันจะไม่ตกเลยเห็นไหมฮะตกแล้ว
<laughs> เพราะว่าเราสะบัด
ก็สะบัดใช่ครับผม
อ่าสะบัดยังไงก็ตก
ใช่ครับผม
โอเค
ก็คือเนื้อเขาจะเป็นครีมไม่ไหลอย่างเงี้ยเวลาเราทาบนหน้าลูกค้าแล้วเนี่ยมันจะนุ่มมาก
อืม
แล้วก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้แล้วแต่ถ้าเราอยากได้ละเอียดกว่านี้เราก็
ตีเพิ่ม
ตีใหม่ ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นแบบเป็นเนื้อโยเกิร์ต ครับ อันนี้วันนี้เราจะใช้ใบมีดเป็นใบมีดดองโก้นะครับผม ก็คือบ้านเรานิยมใช้กันอยู่แล้วนะครับผมผมถนัดฉีกแบบนี้เนาะเพราะว่าผมว่ามันเก็บง่ายแล้วก็ ทำให้เราแบบว่าที่เหลือเราก็ทิ้งถังขยะได้เลยแล้วก็ที่เหลือก็เก็บในซองได้ วาง เสร็จแล้วก็กดเข้าไป ก่อนที่จะเปิดผ้าเราก็ค่อยๆนะครับผมเพราะว่าบางทีลูกค้าเขาหลับอยู่ พอถ้าลูกค้าเขาหลับ นอนหลับแล้วเนี่ยเราไปเปิดเลยเขาจะสะดุ้ง
หลับไปแล้วนะฮะ
ที่จริงขั้นตอนนี้ทุกผมอยากให้แบบ ร้าน barber เราอะลองกลับมาทำดูมันเพิ่มมูลค่าให้กับร้านได้ดีมากเลยนะครับผมยิ่งตอนนี้แบรนด์ของบ้านเรามีอยู่แล้วแล้วก็หาซื้อง่ายมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันหาซื้อพวกผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะยากบางทีผลิตภัณฑ์ขาดตลาด แต่ตอนนี้ของ BarberBrain เขาทำแล้วเนี่ยเราก็สามารถหาซื้อได้ตลอด นะครับผม การทามีหลายแบบนะครับผมถ้านวดหนาเนี่ยผมจะใช้การปั่นแต่ถ้านวดบางๆเนี่ยผมก็แค่สะบัด พอ
ป
ทำให้เนื้อั่
นๆเพื่อให้มันซึมเข้าไปที่โคน
ถูกต้องครับผมเพราะเวลาท่านมันหนามากอะเราเวลาเราไม่ปั่นเนี่ยเขาจะไม่เข้าไปในลึกเลยแต่ถ้าเราแค่ปาดปาดเนี่ยมันแค่ผิวเผินไม่ถึงโคนผมโคนหนวดเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราเนี่ยเราก็ต้องปั่นให้มากหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เราก็แค่แบบทาชโลมชโลมก็พอ เพราะการที่ หนวดไม่มีแล้วเราปั่นเนี่ยเขาจะแสบ
หลังจากที่เราทาไปแล้วเราต้องทิ้งเวลาไหมครับหรือว่าสามารถลงมือได้เลย
ไม่ต้องครับผมสามารถลงไปมีดได้เลย
เพราะว่าเราได้ความร้อนจากตัวผ้า
ตัวผ้าไปแล้วถูกต้องครับผมการโกนหนวดของผมไม่มี step นะครับผมโกนที่ตัวเราถนัดแล้วก็ทำให้ลูกค้าปลอดภัยมากที่สุดเพราะเราทำงานในของมีดคมเนาะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญสุดก็คือความปลอดภัยของลูกค้า พอเราจะจบเราก็เหมือนแบบเป็นผ้านิดนึงทำให้ลูกค้ารู้ว่าตอนนี้จบแล้วนะ โอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เป็นการโกนหนวดแบบคลาสสิกครับผมขอบคุณมากนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีเซตทรงกันเลย
ที่เสร็จทรงกันเลย
หลังจากที่เราได้ดู hot shave กันไปแล้วนะครับผมเราก็กลับมาที่ช่างคิมกันดีกว่า
ครับผมจริงๆอ่ะอ่าหลังจากโกนหนวดเสร็จอะครับเราจะมีไปสระผมอีกรอบนึงแล้วก็มาเซตทรงแต่ว่า
อ่า
วันนี้
เสร็จแล้วแล้วกัน
ใช่ <laughs> เซตไปเลยแล้วกัน
<laughs> ก็เซ็ตเลยแล้วกัน
ใช่เราก็
เพื่อประหยัดในการจัด
ด้วยการแบบตอนนอนโกนหนวดนะครับมันก็จะมีแบบ
ประหยัดเวลา
เอ่อผมที่มันแบบเสียตรงไปบ้างนิดหน่อยมันเปลี่ยนโครงสร้างนิดหน่อยเราฉีดน้ำก่อนนิดนึงครับหมาดๆฉีดเพื่อเปิดเกล็ดผมเพื่อให้ผมเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนโครงสร้าง ตามที่เราจะเซตนะฮะ pomade เป็นตัว water base นะฮะ เราปาดมาหนึ่งสกู๊ป แล้วก็ warm บนมือ
เป็นแบบเป็นลุคเบา
ใช่ แล้วก็ที่ ทำให้ผมเปียกก่อนเพราะว่าด้วยความที่ตัวเนี้ยมันเป็นอ่า water base นะฮะ แล้วก็ น้ำมันช่วยให้แบบกระจายให้มันเคลือบทั่วเส้นผม
สนับสนุนรายการโดยปัตเตเลียนเลโอ
โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการโชว์ skill ช่างโชว์ไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพี่ๆในร้าน My Style กันดีกว่าครับผมเริ่มที่คนแรกเลยครับผม
ครับสวัสดีครับผมผมชื่อช่างชนะนะครับผมจาก My Style Cut Barber Shop ครับผม
สวัสดีครับช่างแดน My Style ครับผม
สวัสดีครับช่างคิมครับผมอยู่ที่ร้าน My Style Cut ครับผม
ก็เป็นพี่ๆช่างทั้งสามคนนะครับผมพี่ชนะครับผมพี่ชนะก่อนมาเป็นช่างตัดผมเนี่ยพี่ชนะทำอะไรมาก่อนไหม
อืมเมื่อก่อนทำอาชีพเป็นอ่าพนักงานนวดแผนไทย
อ๋อโอ้ยโอเคโอเคโอเค get แล้ว get แล้วโอเคครับผม
ครับผมก็เลยเจอโควิด ก็ตอนนั้นก็ตกงานด้วยก็เหลือเงินก้อนสุดท้ายก็จะกลับบ้านแต่แฟนเขาไม่ให้กลับก็เลยขอแฟนไปเรียนตัดผม แต่พอเรียนแล้วรู้สึกว่าเออมันเป็นอาชีพที่เราชอบแล้วก็เรารู้สึกสนุกกับมันทุกครั้งที่ได้ทำงานกับมัน เราก็เลยแบบยาวมาสี่ปีแล้วสี่ปีครึ่งแล้วจะห้าปีแล้วครับผม
บอกได้ไหมครับผมว่าไปเรียนที่ไหน
บอกได้ครับผมเรียนที่กรุงเทพแต่งผมครับผมกับอาจารย์โจ้ครับผม
อ่าเรียนเรียนมานานแค่ไหนครับกว่าจะได้มาเปิดร้านเป็นของตัวเอง
ผมเรียนแค่เดือนเดียวครับโดนอาจารย์ไล่ให้ไปดู YouTube ใหม่
เดือนเดือนเดือนนี่คือเดือนเดือนเดียว
อ่ะ ใช่ อันนี้เรื่องจริงครับผมไม่ได้เรื่องหาเพราะว่าอาจารย์เขาบอกว่าถ้าเราคิดว่าจะเก่งอ่ะเราต้องเรียนรู้เก็บประสบการณ์เรื่อยๆแต่ถ้าคิดว่าตัวเองเรียนแค่เดือนเดียวแล้วเป็นช่างตัดผมได้เนี่ย อ่ากลับไปดู YouTube ซะซึ่งคำนี้แหละมันทำให้ผมได้เป็นช่างตัดผมที่ดีถึงทุกวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆเพราะว่าการที่เราเป็นช่างตัดผมที่ดีคนหนึ่งอ่ะเราต้องเก็บประสบการณ์ทั้งเก็บการเรียนคอร์สเรียนต่างๆเหมือนที่เขาบอกจริงๆ เพราะเราแค่คิดว่าแค่ตัดผมให้สั้นก็ตัดได้แต่ว่าถ้าจะตัดผมให้ดีแล้วถูกใจกับลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเหมือนที่อาจารย์บอกจริงๆเลยอันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์โจ้ด้วยนะครับผม
ครับผมแล้วพี่ชนะได้ไปลงที่ร้านอื่นเพื่อเก็บประสบการณ์ไหมครับหรือว่าเปิดร้านเป็นของตัวเองเลย
ไม่ครับผมผมเก็บประสบการณ์อยู่ประมาณสามปีเต็ม ก็เจอหลากหลาย แล้วก็มีทั้งร้านที่แบบราคาแบบต่ำสุดเลย แปดสิบ บาทก็มี ราคาสูงสุดก็คือ หกร้อย เหมือนที่ราคาผมตัดทุกวันเนี่ย หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท
อืม
ครับผม
แล้วพี่กิมเหรอครับผมนะฮะเป็นช่างมานานแค่ไหนครับผม
อ่า ถ้าถ้าเอาจริงๆถ้าลงลงร้านนะยังไม่ถึงหนึ่งปีครับแต่ถ้า ถ้านับจากเรียนวันแรกเลยอะครับก็ครบหนึ่งปี
อ่าไปเรียนเรียนที่เดียวกันป่ะครับ
ผมเรียนหลายที่ครับแต่หลักๆเลยที่ที่ทำให้ตัดผมเป็นเลยคือของอาจารย์พัฒน์นะครับอฟิลกูดแมน
อ่าครับผม
แล้วก็มีไปลงพวก short course พวกอะไรเงี้ยครับอย่างของสคัมกับพี่แฟงเอาเมฆเนี่ยครับ
อ่าโอเคครับผม
แล้วก็ไปเวิร์กช็อป
ก็คือแล้วแล้วได้ไปเก็บประสบการณ์ไหมครับหรือว่าลงร้านพี่ชนะเลย
เอ่อตอนตอนเรียนจะมีจะมีหน้าร้านให้ฝึกงานครับทางโรงเรียนจะมีหน้าร้านให้ฝึกงานแล้วก็ ร้านแรกจริงๆก็คือร้านนี้เลยร้านที่ได้ทำงานจริงๆก็คือร้านนี้เลย
อ่าพี่แดนเป็นช่างมากี่ปีแล้วครับผมเคยทำอะไรมาก่อนไหม
อันนี้ก็เป็นปีแรกเหมือนกันครับผม
อ๋อปีแรกเหมือนกัน
ก็ ประวัติผมจะคล้ายๆกับน้องคิมหน่อยก็คือแบบว่าเริ่มต้นเนี่ยเราก็โอเคเรามาใหม่กับสายการนี้ซึ่งเป็นปีแรกของเราประสบการณ์แรกของเราก็คือเริ่มแรกกับผมมาลงกับที่ร้านนี้เป็นร้านแรกเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าในประสบการณ์ในการที่แบบว่าเราเริ่มต้นกับสายตัดผมเนี่ยก็คือผมก็เริ่มมาจากศูนย์ฝึกอาชีพเก็บประสบการณ์ความรู้ขึ้นมาเรื่อยๆจนแบบว่าไปลงเรียนกับสถาบันของสคัมแล้วก็ต่อเนื่องกันมาจนถึงที่ร้านนี้แล้วก็มีการขัดเกลาฝีมือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม
โอ้แล้วพี่แดนเนี่ยเคยทำอะไรมาก่อนไหมครับผมก่อนที่จะมาเป็นช่างตัดผม
ก่อนหน้านี้ผมเคยอยู่ฝ่าย เอฟ แอนด์ บี ของที่เยอรมันครับผม
โอ้โห แล้วคิดยังไงถึงแบบพลิกผันตัวเองมาเป็นช่างตัดผมได้เกิดอะไรขึ้นครับ
ผมมีความชอบด้านทรงผมชายอยู่ก็นานพอสมควรแล้วก็ค่อนข้างพูดตามตรงนะว่าแบบว่าค่อนข้างหลงใหลกับด้าน pomade ก็คือจะคลุกคลีอยู่กับ pomade มานานหลายปีแล้วก็เออไหนๆเราก็แบบ
ครับผม
feel เราก็อยู่กับเรื่องทรงผมเซ็ตผมผู้ชายทรงผมผู้ชายอะไรอย่างนี้ก็เฮ้ยกลับไทยมาเนี่ยเราก็มาลองดู ว่า feel มันเป็นยังไงพอไปลองลงเรียนลองได้เก็บประสบการณ์แล้วเฮ้ย feel เราชอบนะ
เออสนุกนะมัน
feel มันได้นะก็ต่อเนื่องขึ้นมาเรื่อยๆเก็บประสบการณ์ลากมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ครับผม
โอ้โหประวัติแน่น <laughs> ประวัติแน่นโลก โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตถามพี่ชนะต่อนะครับผมอ่าหลังจากที่ได้เรียนได้ประสบพบเจอต่างๆมากมายแล้วกว่าจะมาเจอที่เนี่ยใช้เวลากี่ปีครับ
ครับ สี่ปีนะครับผม
สี่ปีเต็มเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
แล้วทำไมถึงต้องเป็นที่นี่ครับ
อืมอันดับแรกเลยที่อื่นไม่ว่าง
พอบอกได้ไหม
<laughs> พูดเล่นครับผม <laughs> คือเราหาทำเลหลายที่แล้วก็คือว่า
<laughs> ไอ้ก็ก็จริงเกินก็จริงเกิน
ด้วยประสบการณ์ของเราแล้วก็ด้วยราคาที่เราตั้งใจที่จะทำอ่ะมันค่อนข้างที่จะสูงเราก็เลยว่าเอ้ยหาทำเลที่มันมีต่างชาติดีกว่า ผมก็เลยหาทำเลสุขุมวิทแต่ว่าด้วยงบที่เรามีน้อยอ่ะเราก็ค่อนข้างที่จะเลือกทำเลที่มันแบบ หนึ่งก็คืออาจจะลบคนหน่อยแต่ว่าก็ต้องมีคนเดินผ่าน
ครับผม
สองราคาเราจับต้องได้ สามเราสามารถมองว่ามันอนาคตมันอาจจะเติบโตได้ หรือไม่เติบโตได้เราไม่รู้แต่ว่าเราทำให้มันดีที่สุดนะตอนที่นาทีนั้นครับผม
อ่า แล้วเป็นยังไงบ้างผมผมผลตอบรับที่ได้มาอยู่ที่นี่
ก็ถือว่าโอเคนะคือที่จริงต้องขอบคุณลูกค้าด้วยที่ไว้ใจเรามาตลอด
ชื่อร้านเนี่ย My Style เนี่ยมาจากไหนครับ
ที่จริงแล้วผมตัดให้ต่างชาติคนหนึ่งครับผม เขาก็ตอนนั้นมันคุยผมไม่เก่งภาษาเลย แล้วเขาก็จะพูดคำหนึ่งกับผมว่า you want you want my style for me you want you want อะไรเงี้ยคือแบบเหมือนคนรู้ไหมคุณรู้ไหมว่าสไตล์ของฉันคืออะไรอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็คิดว่าทำไมต้องว่าเป็นสไตล์ของฉันวะอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าอีกมุมหนึ่งก็คือว่าต่างคนต่างมีสไตล์ในการตัดเป็นของตัวเองด้วย ผมก็เลยได้มาเป็นชื่อร้านเป็น My Style แล้วก็ได้เป็นจากแฟนผมด้วยที่เขาช่วยตั้ง
อืม
แฟนของผมเขาก็จะแบบว่าเอ้ย เออชื่อนี้น่าจะดีกว่าเพราะเมื่อก่อนแบบจะเป็นแบบตัดผมสไตล์ฉันไหมตัดผมสไตล์เราตัดแบบหลากหลากหลายมากเลย
อ๋อก็คือกำลัง พยายามคิดชื่อกันอยู่ใช่ไหม
ใช่คิดชื่อกันอยู่
โอ้โหก็มาจบ
ที่อยากตั้ง My Style Cut เพราะว่า คำว่า My Style เนี่ยเวลาคนคนพูดอะ เวลาช่างพูดก็คือเป็นของช่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่เวลาถ้าลูกค้าพูดก็จะเป็นของลูกค้า เพราะฉะนั้น
อืม
สองคนประจบกันจะได้ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการและช่างต้องการสื่อด้วย
โอ้โหสุดยอดครับผมเออล้ำลึกสุดๆบอกเลย <laughs> เห็นบอกว่ามีอะไรแปลกๆเหตุการณ์แปลกๆกับลูกค้าไหมครับผมทรงผมแปลกๆที่ลูกค้า request มา
คือที่เนี้ยค่อนข้างที่จะมีหลากหลายครับเพราะว่าสถานที่โดยสถานที่มันมีคนหลากหลายมารวมมีทั้งญี่ปุ่นอังกฤษโปรตุเกสอะไรเงี้ยผมก็ยังเจอนะตะวันออกกลางเนี่ยก็ยังเจอ
โอ้โหสุดยอด
จริงครับผมล่าสุดที่อะไรนะทิเบตอะที่ ประเทศนั่นแหละแถวแถวทิเบตอะก็มาตัด แต่ว่าประสบการณ์ที่แบบพลิกสุดที่เราเจอทรงผมแปลกก็คือทรงแบบฟูจิ ของคนญี่ปุ่น
อืมเป็นยังไงวะลักษณะเป็นยังไงฟูจิ
โอ้โหตัดครั้งแรกถามลูกค้าแบบหลายรอบมากคุณโอเคใช่ไหม
<laughs>
หรือกับทรงผมเนี่ยคุณคุณโอเคใช่ไหมลูกค้าก็เลยบอกว่าโอเคฉันตัดประจำแรกๆเราก็ไม่กล้าตัดให้มันแบบเกรียนขนาดนั้น
อืม
แต่พอเขาก็ยังแบบว่ามารอบสองก็บอกเกรียนอีกสูงอีก เธอเชื่อฉันอะไร เธอตัดได้แต่ว่าตอนเนี้ยเธอยังยังไม่ไม่ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอเราตัดให้ รอบสองกับรอบสามเขาบอกว่าเนี่ยเขาต้องการแบบนี้เลยก็คือฟูจิหมายถึงว่าด้านหน้าเนี่ยก็ไถขึ้นไป slope อย่างนี้เลย
ก็คือ
แล้วก็ด้านข้าง slope แบบนี้เลย ทั้งสองข้างแล้วก็เหลือแค่ตรงกลางเป็นเงี้ยเหมือนเหมือนเป็นฟูจิ ที่จริงมันไม่ใช่เป็นชื่อทรงนั้นแต่ผมเรียกเพราะว่ามันคล้ายๆ
เดี๋ยวโฟ <laughs> ไอ้เจ้าก็มันมีสามเหลี่ยมเนี้ย
คือใช่ก็คือแบบมันมันมันพลิกมากแล้วก็มันทำให้เราแบบฝึกฝึกหวี ผมได้เก่งหวีเพราะคนนั้นด้วยก็ว่าได้เพราะว่ามันต้องใช้หวีทั้งหัวเลยเพราะการ
อืม
fade ด้านข้างมันไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราใช้หวีผิดอะกรอบทรงมันจะเอียงหรือมันจะเบียวไอ้ชัดเจนเลย
อืม
BarberBrain Partner คืออะไร คือการนำสินค้าของ BarberBrain ไปวางจำหน่ายโดยไม่ต้องสต็อกสินค้า และไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ ได้โปรโมทร้านผ่านทุกช่องทางของ BarberBrain มีกิจกรรมให้เข้าร่วมตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็น Barber Cup Workshop และงาน festival ที่รวมตัวช่าง barber และซาลอนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย หากใครสนใจสามารถ add ไลน์ของ BarberBrain ได้เลย
สนับสนุนรายการโดยไบมี่ ดอร์โก
Fade เนี้ยบสุดใจหรือจัดทรงเด่นสุดครับ
เฟดเนี่ยสุดสุดใจครับ
ตัดช้าแต่เนี้ยบหรือไวแต่แม่นครับ
ไวแต่ตัดแม่นครับ
side part หรือ crop cut ครับ
ขอเป็นสาย part แล้วกัน
ไดเซ็ตแบบธรรมชาติหรือเซ็ตด้วย pomade ครับ
เซตด้วย pomade แล้วกันครับ
กรรไกรคู่ใจหรือปัตตาเลี่ยนระดับเทพครับ
ขอเป็นกรรไกรคู่ใจแล้วกัน
ชอบลูกค้าเงียบๆหรือลูกค้าที่คุยยาวเลยครับ
ชอบทั้งคู่ครับ
มีเพื่อนช่างเยอะหรือว่าอยู่ร้านชิวๆคนเดียว
ขอมีเพื่อนเยอะดีกว่า
ตัดผมให้เด็กงอแงหรือตัดผมให้ผู้ใหญ่พูดไม่หยุดครับ
ตัดให้เด็กงอแง
เป็นคนสายเที่ยวหรืออยู่บ้านครับ
ติดเมียครับอยู่บ้าน
ถ้าไม่เปิดร้านตัดผมอยากทำอะไรครับ
นอนชิวๆครับ
สนับสนุนรายการโดย BarberBrain
โอเคครับผมก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ เดี๋ยวให้พี่ชนะนะครับ ฝากร้านสักนิดนึงนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมช่างธนานะครับผมจาก My Style Cut Barber Shop นะครับผมร้านตั้งอยู่ที่ W Market นะครับผมสุขุมวิทหกสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม ก็ติดต่อทางร้านได้ที่ ไลน์ ไอ จี Facebook ได้ในหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมครับฝากร้านด้วยนะครับ
อืมและแน่นอนนะครับผม BarberBrain ของเราก็ไม่ได้มามือเปล่าครับ นี่เราก็เอา gift set มามอบให้ด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ และรายการของเรานะครับผมจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าหากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อย่าง BarberBrain สนับสนุน Barber ไทยครับ Drogo ผลิตภัณฑ์ใบมีดคุณภาพจากเกาหลีครับ L Angel แตกต่างอย่างโดดเด่นครับ รายการของเรานะครับผม on ทุกวันเสาร์ที่ สอง และ สี่ ของทุกเดือนนะครับผม และครั้งหน้าพวกเราจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับผม
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย สนับสนุนรายการโดย BarberBrain ไบมี่ ดอร์โก L Angel